วันนี้น้าอู๋ช๊อกโก้แวะหาขนมกินที่เซเว่น เป็นทาสการตลาดอีกแล้วค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ เจ็ด วันลดแรงของเซเว่น โปรวันแรกเลยค่ะ ตัวนี้หมดเซเว่นแรก แต่ไปเจอในเซเว่นสอง ตัวนี้หนึ่งแถมหนึ่ง ยี่สิบแปด บาทค่ะ น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ ส่วนตัวนี้คอนเฟกอาหารเช้า เหลืออยู่แค่ สิบเก้า บาท ส่วนตัวนี้ สองถุง เหลือแค่ ยี่สิบสี่ บาทในราคาของสมาชิก และที่สำคัญคือ มีของป้ายเหลืองด้วยนะ ที่สำคัญคือ ซื้อครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามารถแลกกระเป๋าในราคา ห้าสิบเก้า บาทได้ เลยตีมาสองบิลค่ะ ได้มาสองใบ ที่สำคัญนะคะ กระเป๋าที่เขานำมาให้แลกเนี่ย เนื้อผ้าดีมาก แต่ถามพนักงานแล้ว พนักงานบอกว่าสามารถซื้อได้นะคะ จะอยู่ที่ใบละ เก้าสิบเก้า บาท เป็นเนื้อผ้า ไม่ใช่กระเป๋าแบบกระสอบหรืออะไรนะคะ ทนทาน มีสองสีให้เลือกเป็นสีฟ้ากับสีชมพู ถ้ายังไงรีบไปนะคะ โปรโมชั่นเริ่มวันนี้ค่ะ